สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อขรัสรชาดกนะครับ เป็นเรื่องจากอรรถกถา ซึ่งน่าสนใจมาก มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าบุตรที่มารดาทอดทิ้ง แต่ความหมายนี่เอ่อมันลึกซึ้งกว่าแค่ลูกกำพร้านะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบ หรือจะเรียกว่าความไม่รับผิดชอบก็ได้ แล้วก็ธาตุแท้บางอย่างของคนโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจนะครับ
ใช่เลยค่ะ ชาดกเรื่องนี้เนี่ยเอ่อพระพุทธเจ้าท่านทรงใช้สอนเรื่องผลของการกระทำนะคะ โดยเฉพาะเลยคือการใช้อำนาจในทางที่ผิด ความเจ้าเล่ห์หลอกลวงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่เราจะเห็นภาพชัดเจนมากๆจากเรื่องในอดีตชาติของพระองค์
ครับ คือจุดเริ่มต้นนี่มาจากเรื่องในสมัยพุทธกาลเลย มีอมาตย์คนหนึ่งของพระเจ้าโกศล คือแกทำเรื่องไม่น่าเชื่อเลยครับ แอบไปร่วมมือกับโจร บอกให้ไปปล้นหมู่บ้านก่อน พอหมู่บ้านแบบเละเทะแล้ว ตัวเองค่อยยกทัพกลับมาทำทีเป็นฮีโร่มาปราบโจรอย่างนั้นแหละครับ
อือหือ พฤติกรรมแบบนี้มันก็น่าตกใจนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย พระพุทธเจ้าท่านเลยทรงเล่าเรื่องในอดีตสมัยพระเจ้าพรหมทัตที่พาราณสีโน่น ก็เคยมีอำมาตย์ที่ทำแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ ได้รับหน้าที่ดูแลหมู่บ้านชายแดน แต่กลับคบคิดกับโจร ปล่อยให้ปล้นหมู่บ้านที่ตัวเองดูแลซะเอง
อ้าว เหมือนกันเป๊ะเลยเหรอครับ แล้วในชาดกนั้น พระโพธิสัตว์ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ ท่านเกิดเป็นพ่อค้าอยู่ในหมู่บ้านนั้นพอดีเลยครับ ท่านเห็นกับตาเลยว่า หลังจากโจรปล้นไปแล้ว วัวควายถูกฆ่า บ้านเรือนถูกเผา ผู้คนถูกจับตัวไป คือสภาพมันเละเทะไปหมด แต่แล้วอำมาตย์คนนั้นกลับเข้ามาพร้อมขบวนแห่ มีการตีกลองเสียงดังสนั่นเลย โอ้โห ภาพมันช่างขัดแย้งกับความเสียหาย ความทุกข์ของผู้คนจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันคือความขัดแย้งที่แบบบาดใจมาก แล้วตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ พระโพธิสัตว์เห็นภาพนั้นแล้วเนี่ย ท่านไม่ได้มองว่าอำมาตย์แค่ทำตัวไม่เหมาะสมนะ แต่ท่านมองทะลุไปถึงธาตุแท้ ด้วยคาถาที่มีวลีสำคัญว่า ปุตตหัตตายะปุตโตค่ะ
ปุตตหาตายาปุตโต บุตรของหญิงที่มารดาทอดทิ้ง เออฟังดูแรงนะครับ มันหมายความว่าอย่างไงกันแน่ครับ
ค่ะ มันฟังดูแรงแต่ว่าไม่ได้หมายถึงกำพร้าจริง ๆ นะคะ อรรถกถาท่านขยายความว่า หมายถึงคนหน้าด้านค่ะ คนที่แบบปราศจากความละอายใจ หรือที่เรียกว่าฮิรินะคะ แล้วก็ความเกรงกลัวต่อผลของบาป หรือโอตตัปปะ คือไม่มีเลยสิ้นเชิง เปรียบเปรยว่าการกระทำมันเลวร้ายเสียจน แม้แม้แต่แม่ผู้ให้กำเนิดก็ยังไม่อยากนับว่าเป็นลูก เหมือนถูกแม่ทอดทิ้งทั้งที่แม่ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเปรียบเปรยถึงความไร้ยางอายสุดๆ แล้วการตีกลองเสียงดังลั่นๆแหละครับ ที่ว่าคอรัสรัมเทนดิมมัน อันนั้นมันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
การตีกลองเสียงดังสนั่นท่ามกลางซากปรักหักพัง ความทุกข์ของผู้คนนั่นแหละค่ะ คือการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดของความไร้ยางอายที่ว่า มันไม่ใช่แค่เสียงดังน่ารำคาญ แต่มันคือการประกาศก้องถึงความไม่แยแส ความไม่รู้สึกรู้สาต่อความเดือดร้อนของคนอื่น ราวกับจะบอกว่า ฉันไม่แคร์อะไรทำนองนั้น เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่พระโพธิสัตว์เห็นว่าเป็นพฤติกรรมของคนหน้าด้าน
ครับครับเข้าใจแล้วคือการกระทำมันฟ้องออกมาเลย ซึ่งสุดท้ายเรื่องก็จบลงเหมือนกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน คือความแตกอำมาตย์ทั้งสองยุคก็ถูกเปิดโพง แล้วก็ต้องรับโทษไปตามระเบียบ
ถูกต้องค่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเชื่อมโยงให้เห็นเลยว่าอำมาตย์ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยก็คือคนคนเดียวกัน ส่วนพระโพธิสัตว์ผู้กล่าวคาถาในตอนนั้นก็คือพระองค์เองในชาตินี้แหละค่ะ เป็นการย้ำเตือนเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ แล้วก็อาจจะรวมถึงนิสัยบางอย่างที่มันแบบฝังลึกจนข้ามภพข้ามชาติมาได้เหมือนกัน
ครับพอฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งอดีตปัจจุบันที่มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่า การกระทำที่ไม่ซื่อตรง การใช้อำนาจแบบผิดๆหรือความเจ้าเล่ห์เนี่ย ต่อให้พยายามปิดบังยังไง สุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏออกมาเสมอ แล้วธาตุแท้ของคน โดยเฉพาะความไร้ยางอายเนี่ย มันมักจะเผยตัวตนออกมาในสถานการณ์คับขันแบบนี้เองนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็น่าจะทิ้งคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่าเอ่อเรื่องเล่าโบราณแบบนี้ที่สอนให้เรามองทะลุความเจ้าเล่ห์ของผู้มีอำนาจเนี่ย มันยังคงสะท้อนความสำคัญของการตรวจสอบความรับผิดชอบในสังคมเรา ทุกวันนี้ยังไงบ้าง หรือว่าแนวคิดเปรียบเปรยเรื่องบุตรที่มารดาทอดทิ้ง เพื่อชี้ถึงความไร้ยางอายขั้นพื้นฐานเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสำคัญของมโนธรรมในใจคนเราบ้างไหมคะ น่าคิดนะคะ